ผมบอกก่อนไว้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่อภิรมย์เท่าไหร่สำหรับใครที่เผลอแวะมาดูตอนกินข้าวเนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตให้ปิดไว้ก่อนฮะ คุณยังจำคลิปที่ผมเล่นเกมแปลกไปได้ไหมฮะ
เกมสุดท้ายมากกว่านะ เกมนี้มันเห็นแล้วมันสยองอะ
มันมีอยู่เกมหนึ่งเป็นเกมท้ายๆเลยมั้งที่ผมเนี่ย
เรามาคอนเทนต์เกมแปลกไม่ใช่แต่ว่าคลิปนี้
มารักษาเจ้าแมวใช่ไหมฮะ
อยากเป็นคอนเทนต์คลิปโอ้โห
ซึ่งเกมนั้นเนี่ย
มันกลายเป็นคอนเทนต์ขี้เยี่ยมไปแล้วเนี่ย
มันสยองมาก เชี่ย กูกลัว และคือเหตุผลที่ทำให้คลิปนั้นติดเหลืองด้วย <laughs> แล้ววันนี้กูก็อยากจะมาเล่นอีกเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาหาเกมพวกนี้เล่นกัน ซึ่งเป็นเกมที่ เอาจริงนะ สยองกว่าเกมผีก็พวกพี่นี่แหละฮะ เป็นเกมแนวรักษาเนาะผมค้นคำว่ารักษาปุ๊บเจอเลย แนวนี้เลย เป็นแนวรักษาไม่ว่าจะเป็นตาเท้า ฟัน หรือว่าแม้จะมันถ้าจะซ้ำกันก็ช่างมันแล้วกันนะฮะ ซึ่งมันจะมีเยอะมากเลยเพราะงั้นเนี่ย ผมจะมาลองดูกันว่าเกมพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะสยองเท่าไอ้เกมเหมียวไหมเพราะว่าเกมเหมียวนะผมหาไม่เจอนะ สงสัยโดนแบนไปแล้ว <laughs> มันสยองเกิน เพราะงั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าฮะกับคอนเซปต์ของเกมสยองขวัญในโทรศัพท์ แต่ไม่ใช่ผี ไปโอ้โหนี่ไง แปลงโสมแมวเหมียวเฮ้ยแต่อันนี้ไม่ เดี๋ยว นี่มันไอเหมียวตัวเดิมไหมนี่หว่า เฮ้ย ถ้าใจเนี่ยว่าฉันช่วยนายไปแล้วนะเพื่อนนะทำไมนายถึงโอ้โห ช่วยไปปุ๊บเอากลับมาทารุณต่อ เป็นเกมที่น่าสนใจนะคะแต่โฆษณาเยอะมากเยอะแล้วเลยไม่ได้ดูแต่โฆษณา1 ดาว อ๋อ อุ้ย what the heck อุ้ย โอ้โหสุดยอดไปเลยอะ <laughs> สุดยอดไปเลยเอาเดี๋ยวสัก5 เกมดีกว่าฮะเอาสัก5 เกมเอาสัก5 เกม แล้วคือทำไมผมรู้สึกว่าคอนเซ็ปต์มันคล้ายๆกันเลยมีตัวละครเล็กๆเล็กๆเดินเข้าแถวเป็นคล้ายๆร้านอย่างนี้หรอ ไม่ใช่คอนเซ็ปต์มันกันแต่เหมือนมันก็ภาพกันมาลงเลยอ่ะมันผมคิดเองหรือเปล่าวะขอดูภาพหน่อยแน่ What the ยังไงก็ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ต้องมีการเสียสละนะ <laughs> เสียสละด้วยการติดเหลือง ไม่หรอกถ้าเราพูดดีๆใน YouTube เขาจะเห็นใจว่าเราทำเกมนี้ไม่ได้ทำมาเพื่ออะไรสักอย่างนึงแต่มันทำเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆหนูๆนะฮะถ้าใครที่ ไม่ใส่รองเท้าออกนอกบ้านเนี่ยอาจจะต้องเป็นอย่างนี้นะฮะผมบอกไว้ก่อนเลยนะมันอันตรายมากเลยนะ หรือว่าถ้าน้องๆไม่หนูๆไม่ดูแลรักษาหน้าเนี่ยเล่นเกมจนตาเปียกตาแฉะเดี๋ยวนะ มันโทษเกมอีกแล้วอ่ะนี่กูมาเป็นแนวแบบคนแก่แล้วเนี่ยเล่นเกมจนตาเปียกตาแฉะไม่ใส่แว่นออปติมัสเนี่ยคุณก็จะตาเป็นอย่างนี้เลยฮะคุณดูดิ โอ้โห โอเค เราได้มาคบกันแล้วฮะกับ5เกมที่มาเข้าชิงไอเกมข้างบนอย่าไปสนใจเลย5เกมที่มาเข้าชิงในรอบนี้มาดูกันซิว่าใครจะเป็น Yes Queen ใครจะเป็น Queen ของเกมดูแลรักษาหน้าที่โคตรจะสยองขวัญมันก็ไม่ใช่หน้าหรอกนะแต่มันก็ประมาณนี้แหละฮะเรามาดูที่เกมแรกกันเลย Happy Hospital แล้วก็มี Grand Hospital แล้วมันเฮ้ยเดี๋ยวนะ Healthy Hospital มันมาด้วยกันเลยว่ะไอ้สามตัวเนี้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่ามันคอนเซ็ปต์คล้ายๆกันเนี่ยผมจะรวบรัดเลยนะเอาจริงนะ มัน Happy มัน Grand มัน Healthy แต่มันต่อท้ายด้วย Hospital หมดเลยมา Happy Hospital ขอให้เป็นเกมนานแล้วกันหมายถึงว่ามันจะสอนนานอะ โอเค หน้าตาก็ดูน่ารักดีตรงนี้อาจจะสยองนิดนึง สวัสดีโรงพยาบาลของเรากำลังเปิดให้บริการแล้วคุณต้องการช่วยเราไหม ครบดาวที่จะช่วยเราในการฮะขยายคุณพยาบาล อ๋อใช้ดาวบริจาคขยายโต๊ะต้อนรับ เย้ ชอบอันไหนอ่ะเอาอันนี้แล้วกันฮะดูไฮเทคดีดูเข้าธีมด้วย งานดีแต่เราจะมีงานอื่นที่เราทำอีกนะอะไรคืองานดีวะงานดีอย่างเงี้ยเหรอเราต้องการดาวเบอร์สำหรับการขยายโรงพยาบาลมาดูก่อนซิว่าเราได้ดาวมาจากไหนมาดูผู้ดูแลผู้ป่วยกันก่อนโอเคพูดรวมไปไหนเนี่ย ทางเข้าห้องรักษาอยู่ทางนี้ไอ้หนูแต่ที่นี่เพื่อเรื่องการรักษาได้เลย นี่ดูน่ารักดีนะผมจะโอ้โห หุย ใช้ได้นะ เฮ้ย มันไปเล่นที่ไหนอะมันดูสมจริงมากเลยกินข้าวอร่อยเลยเนี่ย ดึงออกมาฮะโอ้โหขนเดี๋ยวนะทำไมขนหูมันขนาดนั้นวะเนี่ย เบาเสียงได้ไหมผมขอเบาเสียงเกมได้ไหมช่างมันเถอะ โอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะ คราบเหรอ คราบขี้หูป่ะไม่น่าใช่หรือมันคือน้ำเมือกหรืออะไรกูไม่รู้ละ โอ้โห ก้อนเบลเริ่มโอ้ โอ้ โอ้ลี จี้ แล้วไอ้พวกนี้อ่ะ ช่างมันเถอะฮะแค่นี้กูก็สยองมากพอแล้วชีสยองจริง คุณช่วยเราได้ไหมพาไปที่พรานซานซิสโก ฮะไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอไปทำอะไร เย้ ไหนคนป่วย ยินดีต้อนรับสู่ซานฟรานซิสโกโรงพยาบาลเดี๋ยวอ๋อโรงพยาบาลของเราเปิดให้บริการมาช่วยกันเถอะ โอ้ลากคนไข้มาใส่เตียงอีหนูไปดูอะไรมาลูกเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ กดให้ยาเหรอ งั้นก็กินยานี่ซะจะทำให้หนูนอนหลับฝันดีนะจ๊ะหนูหนูปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ย หนูหน่อยนั่งนอนนี่เลยหนูอะ ผู้ป่วยและการรักษาแล้วฮ่าฮ่าเดี๋ยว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 ผมว่าแปลกๆแล้ว ผมว่าแปลกๆแล้ว ไหนอะแค่หูกู ไหนอะไอ ฮะ เดี๋ยว แปลกๆแล้วผมว่าแปลกๆแล้ว แล้วไหนอะแค่หู แล้วไหนดูแลหน้าไหนแค่หูไหนดูแลหน้า แล้วอาจจะรอต้องรอผมว่าต้องรอไป ต้องเล่นไปสักพักก่อนนี่ได้ครบแล้วเย้ ดำเนินการต่อ อ๋อก็จะได้ผู้ป่วยใหม่มาอย่างนี้เหรอ คือเรามารับผู้ป่วยที่ซานฟรานซิสโก เพื่อที่จะมาแคะหูหรือว่าช่วยเล็บเท้าอะไรตรงนี้ใช่ไหมผมเข้าใจถูกใช่ไหม แต่มันดูไฮเทคจังวะอ่ะ ต่อไป รอบนี้อ๋อเป็นการต่อจากรอบที่แล้วอันนี้มันคืออะไรอ่ะ มันคือสิวหัวอุดตันสิวหัวแข็งสิวหัวไหมหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง อี มันหนอนเลยแล้วก้อนใหญ่ๆนี่อ่ะ satisfy ไหม ดึงมาได้น้ำแตก ก็ไม่นะก็รู้สึกเฉยๆอะ กราฟิกอะไรจะธรรมดาเกินไปก็ได้ฮะ โอ้โหแต่มันก็ สยองจริงนะไอเนี่ยผมเคยเป็นเว้ยแต่มันไม่หนักขนาดนี้หรอกมันจะเป็นตุ่มเล็กๆมากกว่าคือเวลาเราใส่หูฟังถ้ามันอับชื้นเนี่ยมันจะเป็นผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใช่หรือเปล่าแต่คงจะประมาณนั้นแหละมั้ง หูฟังเล่นคอมอะไรประมาณเนี้ย แต่กูไม่ใหญ่ขนาดนี้แน่นอนอะเรียบร้อยสะอาดเหมือนใหม่ ได้มา5เพชร ผมว่าใช้ได้นะ ขอดูหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างโอ้มันล็อกไว้ว่ะโอ้เยอะนะเยอะเยอะเยอะแล้วจะบอกนะว่าไอ้2เกมที่มันชื่อคล้ายกันที่คอนเซ็ปต์มันจะเหมือนกันเลย ผมขอดูจนถึงอันนี้แล้วกันฮะมันดูน่ากลัวดี ฟันใครทำไมแม่โอ้โห นี่มันฟันหรือมันทะเลวะเนี่ยทำไมมีสาหร่ายมีอะไรติดด้วยเดี๋ยวนะ ถามจริงแค่นี้เหรอเออดีเหมือนกัน <laughs> ง่ายดีฟันเหลืองเชียวอ๋ออันนี้หินปูนเหรอ ขูดออกเลย เฮ้ยทำไมขูดแล้วฟันมันโยกด้วยอะ ว่าเตออ๋อเช็คฟันเช็คเหรอไม่ใช่ก็ขูดนี่นะ อ๋อ ว้าว ขาวใส แหม่โคตรจะขายฝันเลย มาฮะอันนี้แหละ มันเป็นคล้ายๆไอ้ก้อนอันนี้ป่ะไอ้ก้อนที่มันจะทำให้เราฟันเหม็นน่ะปากเหม็นไม่ใช่ฟันเหม็นเป็นก้อนที่อยู่ตรงกระพุ้งแก้มข้างใน อุ้ย ใช่ปะเนี่ย มีข้างในอีกเหรอยังมีอีกเหรอโอ้โห ตัวการของฟันเหม็นฮะมันคือก้อนอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเฮ้ยยังจะมีอีกเหรอพี่ชายพอเถอะโอ เคขอบคุณมากฮะ มาต่อ โอ้โหมันเริ่มขนาดนี้ พูดทีนึงนี่ไม่เหมือนโถส้วมระเบิดเลยเหรอวะเนี่ย ปวดออกมา ผมเคยเจอนะแต่มันเป็นแบบเหมือนกับว่ามันจะ มันก็เป็นครั้งหนึ่งที่เหมือนก็มันมีอะไรอยู่ติดคอผมก็สำลักออกมาแล้วมันเป็นก้อนเล็กๆอ่ะเหม็นชิบหายเลย โอเค เอ้ยถือว่าเกมแรกก็โอเคนะเกมแรกเนี่ยผมว่าตอนแรกกูตกใจแล้วที่ตอนมันพาไปเล่นมินิเกมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะผมนึกว่าอ้าวหลอกกูเหรอวะเนี่ยไม่ใช่ เหมือนก็จะเป็นมินิเกมเสริมเฉยๆอะไรประมาณนี้ฮะยังมีด่านอีกเยอะมากเลยผมสามารถที่จะใช้เงินปลดได้เหรอ กำลังปลดล็อกอะเดี๋ยว อ๋อ ต้องมาเล่นมินิเกมก่อน โอเค โอเค ถือว่าจบไปแล้วกันฮะ โอเค มาดูสองเกมนี้สิ อันนี้ อ๋อ หรือว่าเขาแยกหมวดกันเหรอ อันนี้หู อันนี้เท้า อันนี้อะไรหัวเหรอ หรือว่าอะไรวะไปหนึ่งนะ เกมที่สองฮะ Grand Hospital มันสร้างคนเดียวกันก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เลยนะ ถ้ามันใช่อะนะ ดูดิ นี่มันนางพยาบาลเดินแต่ว่าเปลี่ยนสีผมเลยอะอย่าบอกนะว่าเรื่องเหมือนกันด้วย โอ้โห Let's play mini game first โอ้โห UI โอ้โห เหมือนกันเป๊ะๆเลยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะพี่ชายไม่เหมือนกันเลยนะพี่ชาย ผมนี่ผมไม่ได้ฉายคลิปซ้ำเดิมนะฮะ นี่ผมไม่ได้ฉายคลิปไอ้ก่อนหน้านี้ไปอีกรอบหนึ่งนะ นี่กูอะไรครับเนี่ย เย่เขาได้เจ๊กลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วนะครับ ขอบคุณที่มาใช้บริการโอกาสหน้าอย่ามาอีกเลยนะ โอ้ว่าไง ตอนนี้โรงพยาบาลของเราใกล้จะได้เปิดเตรียมทำการเรียบร้อยแล้วอยากจะช่วยเราไหมมันสลับกันเฉยๆเลยแฮะ มันคือว่าไอ้อันก่อนคือมันเริ่มด้วยอันนี้ มันเริ่มด้วยบทพูดนี้แล้วก็ค่อยพาไปเล่น แต่อันนี้คือนี่ไง อย่างแรกเลยมันจะต้องหาดวงดาว ดวงดาวนี่มันจะช่วยทำให้โรงพยาบาลของเราอัปเกรดขึ้นมาได้ แล้วเล่นก็ใช้กับพื้นเล่นๆกันอ้าวเป็นพื้นแทนว่ะโถ่เอ้ยอ่าฮะ โอ้เราได้พื้นรุ่นใหม่มาด้วยแล้วแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีดาวเลยมันก็ไปหาดาวเพิ่มดีกว่า ไปตรงนี้กันเลย โอ้โหมึงเหมือนกันเลยพี่ชาย ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เกมต่อมาฮะ Healthy Hospital ภาพมันน่าเล่นมากเลย ผมอยากจะเล่นภาพ ผมอยากจะเล่นมากเลยไอ้ภาพแบบเนี้ย คืออยากจะเล่นแบบไอ้แบบนี้เลยอ่ะ นี่มึงเป็นอะไรมึงทำโอ้โห <laughs> บทพูดเดียวกันเลยโรงพยาบาลของเรากำลังจะเปิดหน้าที่ทำการแล้วจะช่วยเราไหมยังเล่นมึงต้องหาดวงดาวนี่กูถ่ายคลิปซ้ำหรือเปล่าเนี่ย โอเค ให้คะแนนฮะ เกมแรกเนี่ยด้วยความที่เป็น first impression เอาไป 7 ส่วนเกมที่2 6 เกมที่3 5 คือมันก็เกมเดียวกันอ่ะ ผมพูดถูกไหม แต่ว่าด้วยความที่ความรู้สึกของผมอะนะมันไล่ระดับลงมาเรื่อยๆมันเหมือนกันเลยเว้ยมันควรจะได้7เหมือนกันใช่ไหมล่ะแต่ด้วยความที่ไอ้ใช่เกมต่อๆมามันควรจะดีขึ้นกว่าไม่ใช่หรอ แต่มันก็เหมือนเดิมเลยก็เลยไล่ระดับเป็น7 6 5แล้วกันฮะ ก็ถือยังเล่นสนุกอยู่เนาะถ้าใครที่ถูกใจก็ไปลองเล่นดูได้ฮะ เกมที่4 Family Town ผมขอว่ามันจะไม่ทำให้ผมผิดหวังนะ Play Frog ขอร้องแหละโอ้หน้าโหลดเหมือนกันเลยอ่ะเจ้า <laughs> มันใช้ engine เดียวกันในการทำปะเนี่ย พี่ชาย ถ้าเปิดมาเป็นไอ้ลุงพูดว่าโรงพยาบาลของเราก็จะเปิดแล้วนี่คือกูเซ็งเลยนะ โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ อ่ะ ว่าแต่ อ๋อ นี่คือเรื่องราวใช่ไหม เรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ แฟนมาบอกว่าท้องแล้วก็ทิ้งไป ก็เลยอยากจะช่วย อ๋อฮะ เดี๋ยวคุณอาจจะเข้าใจผิดนะแต่เนี่ยอันเนี้ย คุณดูดิ เดี๋ยวนะผมเหมือนผมเคยเล่นไปแล้วเลยแฮะ เกมสนุกมากแต่งหน้าทำผมแต่งตัวสร้างบ้านด้วยมันคือสนุกเอ้ยเดี๋ยวนะผมมัน ไม่ใช่มันไม่ใช่คุณดูภาพก่อน มันมีหยากไย่มันมีน้ำเมือกมันมีสิวอะไรเต็มไปหมดเลยอะ ไม่ได้เลยว่ะ โอ้โหเอางั้นก็มาเกมสุดท้ายกันดีกว่าฮะ Monster Makeup Monster Makeover นี่หว่าไม่ใช่ Makeup ASMR ผมคาดหวังมากเลยนะ หลายๆตัวผมเคยเห็นผ่านตาไปแล้วเว้ยเพราะงั้นเนี่ยวันนี้เราจะมารักษาหน้ามันกันนะ <laughs> Make up Monster ASMR ด้วยนะแสดงว่าต้องใส่หูฟังนะฮะในการเล่นเกมนี้ผมแนะนำเลย โอเคมีโฆษณาไม่ว่ากัน อุ้ย Poppy Playtime เจ้าช่วย วันนี้เราจะมาดูแนนหน้าพวกนายกันนะเพื่อน หน้าตาไปดู what the heck อะโอเคอันนี้น่ากลัวจริง วิอันนี้เขาให้เราควบคุมเองด้วยอ่ะเขาไม่บอกเขาไม่ใบ้ด้วยอ่ะเอ้ยอันนี้ชอบอันนี้ชอบเลย อันนี้ชอบเลย นายไปดูอะไรมาเพื่อนนายเป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอมันมีหนอนเจาะอะไรได้ไงวะนั่นน่ะ มีใครไปตายบนหน้านายมีหนู โอเค ไหนมาต่อกันสิคราวนี้ก็ขัดขนกันอ๋อ ล้างน้ำออกครับอุ้ยผิวดูเนี่ยทำไมหัวมันขาวอย่างนั้นน่ะพี่ชาย อันนี้คืออะไรเอาหนอนออกใช่ไหมเย้ นี่มันต้องให้เราได้ใช้เซ็นเซอร์ยันของเราอย่างนี้เดี๋ยวว่าไม่ใช่มาใบ้เราแบบทุกอย่างเว้ยเราไม่ใช่เด็กนะเว้ยเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรโผล่มาเราจะทำยังไงอันเนี้ยต้องแทงจิ้มตรงนี้เห็นไหม มันคนมันรู้เรื่องอยู่แล้วไอ้เกมที่มันใบ้คนอื่นนี่มันไม่ได้ เนี่ยจิ้มต่อตรงเนี้ยทำไมมันมีสิวขึ้นได้วะ นั่นสินะ หรือว่ามันจะทำคอนเซ็ปต์คล้ายๆ Springtrap เหรอไอ้ตัวเนี้ย หรือว่าข้างในน่าจะอาจจะมีคนอยู่ หรือมันก็คือซอมบี้หรือมันก็คือผีเลย โอ้พูดถึงซอมบี้ก็เจอซอมบี้เลยแฮะ What the มึงไม่เกมเลยมะมึงไม่เกมเลยแล้วกันนะ นี่ไม่ใช่5เกมนะแต่ผมว่าคงจะตั้งชื่อแค่5เกมนะฮะมันดูของจองดี ทำอะไรต่อวะเนี่ยเดี๋ยวนะกว่าจะจบตัวหนึ่งนี่คือกูดูโฆษณาไปกี่รอบแล้วเนี่ย อ๋ออันนี้คือป้ายตรงหัวสิว เห็นไหม เราแบบ มันไม่ต้องบอกเราเลยอะไรแบบนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวสัญญาณส่วนตู้อยู่แล้วอะไรเรารู้อยู่แล้ว อุ้ยตรงแผลนั้นก็ป้ายเหรอแผลสดเลยนั่นน่ะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะแต่งขน ว้าวน่าจะกลับมาหล่อเหลาเหมือนเดิมเหมือนที่ตอนที่นายเคยเป็นเลยแหละเพื่อนนะอ๋อนี่ขนมันโดกเกินไปมันขนโตได้ไงวะเป็นหุ่นไม่ใช่เหรอ ผมคิดไปเอง ว้าวแล้วก็โฆษณาใช่ไหมนั่นเลย เราจะมาทาสีนายกันนะว่าสีนายมันซีดเลยนะเพื่อนนะ ขอลองหน่อยดิ อ่ะปาดไปโอ้โห สดใสจริงเหมือนที่ตอนวันแรกที่เราเจอกันเลยว่ะฉันจำได้เลยว่านายต้องเป็นสภาพอย่างนี้ดิแล้วทำไมตรงตาไม่ทาวะนั่นอ่ะ อุ้ย โอ้ตรงฟันก็มีด้วยเหรอ ลึกจัดเลยนะคราวนี้อะไร มันคือแปรงสีฟันใช่ไหมใช่จริงด้วยสูตรเกลือสินะ เค็มแต่ดีฮะมาไม่ต้องแต่งหรอกอันนี้คือแต่งอะไรแต่งฟันใช่ไหมข้ามไปดีกว่าขี้เกียจดูโฆษณาแล้วเพื่อนฉันพูดจริงเฮ้ยทาลิปแล้ว <laughs> เออว่ะมันก็กลับมาเป็นแบบที่เราเคยแต่มันไม่น่าจะใช่ลิปป่ะ มันกลับมาเป็นแบบที่เราเคยจำได้ฮะไม่ต้องใส่โบหรอหรือว่าต้องใส่ มันเคยใส่โบด้วยเหรอเลยนะมันดูแปลกๆนะ หรือว่ายังไง อ๋อโฆษณามาอีก นี่ที่กำลังเล่นอยู่เลยนี่หว่า วัด จากตอนแรกพุงก็อ้วนนี่กลายเป็นหุ่นฟิตปังเลยเหรอ ว้าว ผมก็อยากจะเล่นมาถึงตอนนั้นอยู่นะแต่ดูทรงน่าจะนานอ่ะไม่ใช่นานเพราะเล่นเกมนะนานเพราะดูโฆษณาแล้วพี่ <laughs> What เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว what the hell ทำไมจากไอตัวนี้มันกลายเป็นไวรัสไฟเอ็มได้วะเนี่ยเดี๋ยว แล้วอันนี้อะไรเนี่ย กูไม่ใช่แล้วไอ้ป้าเป็นไหนวะเนี่ยไปต่อดีกว่าตัวต่อไปคืออะไร โอ้ย <laughs> Wednesday โอเคผมว่าเกมนี้มันนานเกินไปแล้วฮะผมยังเหลืออีก2เกมนะเมื่อกี้ไม่ใช่เกมเดียวนะผมเหลือเพิ่ง2เกมเนี่ยนี่ เหลือมัน7เกมแหละแต่ผมจะหักไอ้2อันนี้ออกแล้วกันนะ ถือว่าไอ้2ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าผมไม่ได้ค่อยได้ใช้เวลากับมันด้วย มาฮะเกมที่4อุ้ยย้อย ตัวแม่ไอ้สัตว์ตัวมัม โอ้โห โอเค ไม่ได้ไอ้ทำไมเป็น2จอ ทำไมตรง OBS ผมมันขึ้นเป็น2จออย่างนั้นนะ อ๋อเกม capture อ๋อทำไมตัวแม่ตัวมัมสภาพเป็นงี้วะเนี่ย โอ้ยเหมือนกันเลย หยอดจนผมก่อน โอเค แล้วก็โฆษณา ตาม step ฮะกูหนี Wednesday จากเกมก่อนมาก็มาเจอ Wednesday จากเกมนี้เอาไม่เป็นไรถือว่าเป็นคนละเกมแล้วกันเนาะจะได้รีวิวไปเลย แล้วเป็นไอ้หนูไปโดนอะไรมาทำไมหัวมันโดนอะไรเยอะขนาดนั้นนะ มันน่าโคตรจะเหี่ยวเลย อ่ะเอานอนออกมา <laughs> ไปโดนคำสาปใครมาเนี่ยฮะคราวนี้ก็ซูมเข้ามาใกล้ๆจะได้หัวใจวายกันไปเลย อุ้ยยังจุดเดียวไม่พอฮะต้อง2จุดโอ้โหกลายเป็นแผลเลย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ นี่คือครีมบำรุงหน้าแบบพิเศษกันเหรอเวลาใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยจากหนูหน้าอายุ70จะกลายเป็นเด็กอายุ15ทันทีบอกเลยว่าครีมนี่ดีมากเลยโฆษณาอีกรอบนึงสินะรอรอรอ ปิ้งดุงขอดูหน้าหน่อยซิสารรูปมันเหมือนเดิมไหมนี่หว่า <laughs> มันเหมือนเดิมไหมนี่หว่าเดี๋ยวดิ ไม่ตรงเอ้ยสีดอ๋อสีดโบท็อก what the hell ทำให้หน้าตึงเปี้ยเหมือนเดิม เป็นไงสีดปุ๊บ ถ้าไม่ใช้มันอาจจะดูน่าเกลียดเกินไปคือผมอยากจะทำให้อะไรสักอย่างหนึ่งมันดูดีขึ้นมาหน่อย แต่ว่าจมูกใหญ่ก็ดูดีนะแต่มันอาจจะ เหี่ยวนิดนึงไม่เป็นไรหรอกมั้ง จมูกใหญ่ก็ดูดีนะ <laughs> กูแอสเรียว หน้าอีหนูกูแบบกูแอสเรียว โอเคฮะต่อมาเป็นการลบรอยกระสินะเป็นการแต่งหน้าโอ้โหมันกระหรือมันคืออะไรวะมันคือกระใช่ไหมเอ้าแค่นี้เองเหรอ วิอย่างนี้ก็เลิศเลยดิ โอ้โห เลิศเลยตัวแม่ตัวมัม <laughs> ตัวแม่ตัวมัมดูจากจมูกก็รู้แล้วตัวแม่ตัวมัมของจริง โอ้โห ตัวแม่เวอร์ ชิบหายหาลิปหน่อยเว้ย ลิปสีทองอ้าวทำไมไม่ใช่สีทองวะ ทาอะไรทาหน้าเหรอ โปกแก้มโปกแก้มใช่ไหมไม่ใช่ฮะมันแต่งหน้ามันหนาเกินไปแล้วนะ มันหนา <laughs> มีกลับมาถามอีกรอบเพื่อความแน่ใจไม่นี่แหละ เป็นไงตัวมัมโอ้โห <laughs> กูเครียด มันทำแบบมันรู้เลยฮะจงใจอ่ะขอดูคนต่อไปหน่อยแล้วกันฮะว่าจะเป็นใคร คนเดิมเลยคนเดิมจากก่อนนะคนเดิมจากก่อนผมจำได้เลยคนเดิมเลย มาฮะเกมสุดท้ายเฮ้ยนี่ใครเนี่ยโอ้ วัตตาเฮล วัตตาเฮล สเต็ปเหมือนเดิมเลยแฮะ แต่คนนี้น่ากลัวนะ ผมอยากจะรู้มากว่ามันจะกักตรงไหน <laughs> อันนี้ผมอยากรู้คือมันจะกักตรงไหนวะคือมันจะกักให้เราดูโฆษณาอันนั้นผมอยากรู้มากโอเคมา เราต้องเรียกคนนี้ให้จบฮะเพื่อเป็นการทำให้ตัวเองรู้ว่ามันกักตรงไหน โอ้โหแผลเอ้ยเอ้ยมึงกักตรงนี้จริงดิ วัด ถามจริงโอ้หลังก็มีเหรอ โอ้โห พี่ชาย เกินไปมั้ง ขนาดนี้นะกูว่ามันไม่น่าจะนิ่งได้ขนาดนี้กู อ๋อ คือคนที่มันจะเป็นอย่างนี้ได้อย่างเดียวก็คือหัวมึงต้องไม่รู้สึกอะไรเลยเว้ยมึงต้องไม่รู้สึกอะไรหรือมึงต้องไม่สนใจอะไรเลยแต่มันต้องระดับไหนวะ คือแบบมันต้องเจ็บบ้างมันไม่ใช่ว่าเจ็บบ้างมันต้องเจ็บโคตรๆเลยแหละ หรือไม่ก็ควรจะตายไปแล้วอ่ะจริงนะไม่จะมีชีวิตอยู่ต่อได้ขนาดนี้มันอะไรเชื้อ Cordyceps เหรอ เราจะกลายร่างมาเนี่ยทำไมมัน อย่างกับเห็บลาเลยฮะ โอ้โห ก็เกินไป ท่านผู้ชม แหมคือที่มันจะกักก็แบบไม่ให้ปลูกผมอะไรประมาณนี้แบบว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้ผมใหม่ก็ดูโฆษณาสิผมจะไม่ดูเลยเว้ยแต่มันจะกักไอ้แผลแล้วจริงดิ มา หัวโล้นๆอย่างนี้ ดูหน่อยสิ เฮ้ย มึงจะกักกูจริงดิวิสูงผมเท่ วิเท่เท่เท่แต่ไม่เข้าเลยอะไม่เข้าเลยอะ มันจะกักอย่างนั้นจริงดิวะมันดู มันก็เกิด ยังไงกลับมาถามเหมือนเดิม โอ้โห ยิ้มออกได้ไงเนี่ยเอาจริงนะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากเลยมีแผลเยอะขนาดนั้นน่ะเบื่อหว่ามากเลยอะ อ๋อโอเคอะคนต่อไปขอดูคนต่อไปก่อนจะปิดคลิปแล้วกันฮะเฮ้ย What the who is that shit โอ้โห อะไรล่ะพี่ยังใส่หูฟังอยู่ได้ยังไงเนี่ยออกมาก่อน <laughs> ออกมาก่อน เออ ยังจะใส่ต่ออีกเนาะวิมีน้ำไหลออกมาด้วย โอ้คิดสภาพถึงกลิ่นเลยเนาะ หูมันแหว่งด้วยอะ พระเจ้าช่วย พอเถอะฮะโอเคเดี๋ยวก่อนจะที่คนเขาจะ อ้วก ไปกว่านี้ ก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกมสยองขวัญที่ไม่ใช่เกมผีในโทรศัพท์นะ ผมถามอย่างนี้ผมถามตรงก็ได้กันสยองไหมพูดตรงๆเลยจากใจจริงเลยสยอง สยองดิ เออ สยองกว่าเกมผีแต่เธอจะเทียบกันมันเทียบไม่ได้อยู่เลยฮะอันนี้มันเจอสยองแต่เกมผีมันได้ความน่ากลัวอะไรประมาณนี้กันนะผมแค่อยากจะเทียบที่มันดูแปลกดีเหมือนกันเลยชื่อคลิปมันได้ดูแบบมีอะไรมากกว่านี้ฮะก็โอเคสำหรับวันนี้เกมสยองขวัญในโทรศัพท์ก็ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันฮะหรือว่าจะเรียกชื่อหนึ่งก็คือเกมดูแลหน้ารักษาหน้ารักษาหูรักษาเท้ารักษาตีนรักษามือรักษาซอมบี้รักษาปีศาจทุกอย่างที่มันรักษาได้ รวมอยู่ใน 4-5 เกมนี้เลยฮะผมจะไม่นับไอ้2เกมข้างๆด้วยกันเนาะ ก็สำหรับคนที่อยากลองดูก็ชื่อตามคลิปเลยฮะ ชื่อจากที่เห็นเลยนี่เลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไม่อยากจะอ้วกเท่าไหร่แต่ปวดขี้มากกว่า ขอตัวไปขี้ละ บ๊ายบาย
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now.